ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นคู่ของพี่วาตัวร้ายกับนายปีหนึ่งนะคะ พร้อมยังคะ
ครับพร้อมครับพร้อม
พร้อมแล้ว
มาเดี๋ยวป้าแหย่ให้นะลูก
30 วิเริ่มค่ะ
โอ้ย โอ้ยหล่นหล่นไม่
โอ้ยหล่น
เอาลงจานเอาลงจานเอาลงจาน
กัน
เอาลงจานเอาลงจาน
เมื่อกี้พี่ก็ไม่ลง
ไม่ลง ไม่ลงแตกด้วย
ก็ไม่นับ
แตกก็ไม่นับลงไม่ลงจานด้วย
โอ้ย
20 วิ
จับขากันแล้วแตกเลยอะ
หล่นหมดแล้วแตกหมดแล้ว
ไม่ลงจานไม่นับนะ ว้าย ชิ้นสุดท้ายเมื่อกี้มันเหมือนแบบภาพแบบ slow motion แบบ
นี่ ขนาดต่อให้แล้วนะ
กูกำลังอินมึงก็อย่าไปเปียเขาโอ้โห รู้โอเคเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวให้ทีมงานไปนับคะแนนรวมกันก่อน
อันนี้นับเป็นหนึ่งด้วย
ไม่
เอาไม่นับหรอ
เล่นเกมไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างเกมที่เล่นไปสองคน
พี่ถามผมมันเหนื่อยไหม
แล้วทำไมเราดูเหนื่อยกว่าเขาอะ
เปล่าผมก้มไอ้นี่ไงหน้ามืดไง ก็เหมือนที่พี่หน้ามืดเมื่อกี้
แต่ไม่ใช่เป็นเพราะพี่ก้ม
ทำไม
เพราะพ่อพี่ดำเพราะพ่อพี่ดำ พี่ได้พ่อมา พี่อะไรหน้า
อะไร
ตัวมืดด้วย โอเค ตอนนี้ป้าข้างบ้านรวบรวมคะแนนเรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันดีกว่าเอาผลคะแนนก่อน
มีทีมหนึ่งทำได้ 14 คะแนน และทีมทำได้สูสีมาก
เท่าไหร่นะ
5 คะแนน และทีมที่ได้ 14 คะแนนคือทีม เจนนี่
หาดใหญ่หาดใหญ่
หาดใหญ่เย้ ให้มันรู้ซะบ้างเราคือ Duchess of หาดใหญ่แล้วก็ Prince of หาดใหญ่ นี่เพื่อให้โชว์หลักฐานให้ดูว่าไม่ได้โกงนี่ เอาเฉพาะชิ้นที่สมบูรณ์ที่สุดของพี่ 14 อัน ของแกแตกแบบ
จะแตกไหมนับ
เหลือ 4 อีกเนี่ยเหลือ 3
นี่เปื้อนเลือดด้วยอ่ะ ไม่ใช่ลิปสติกพี่อ๋อลิปสติกเหรอ
จริงมั้งเนี่ย หรือฟันแตกไม่รู้ตัววะ โอเคและทีมที่แพ้นะคะก็ต้องมีบทลงโทษค่ะ นี่อยู่ในมือแล้วนะคะคนแพ้จะต้องโดนผู้ชนะพันด้วยเทปกาวนะคะซึ่งผู้แพ้เนี่ยจะต้องหันหน้าเข้าหากันก็พันไปเรื่อยๆพันจับเวลาปุ๊บก็ให้ดึงตัวออกจากกันให้ได้
เราพันกี่วินะพี่
อะไรนะ
เราพันกี่วิ
มึงก็พันถึงปีหน้าเลยก็ได้ถ้าไม่ได้มีงานอะไรต่อ
ก็ได้เอาจริงๆบอกเลยเพราะว่าแต่ก่อนชอบส่งของบทลงโทษนี้เหมาะกับนิวมาก
เอาจริงเหรอ
ใช่เป็นเด็กส่งของ
ชอบนี้
แบบนี้
ให้เวลาในการพัน5 วิก็ได้พร้อมแล้วโอ้ยคนแพ้หันหน้าเข้าหากันอยู่ในท่าเตรียมแล้ว
มาใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ไป
โอ้โห พี่โอ้โห
โอ้โห
โคตรแย่
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
สนุกอยู่คนเดียวเลย
แน่นมากเลยอ่ะ
มันแน่นมากพี่มันแน่นมากจริงๆ
มันแน่นมาก เดี๋ยวพี่นับ1 2 3แล้วให้ดึงตัวออกจากกันเลยนะ พร้อมแล้ว 1
เอาตีเลย
2 3โอ้
เดี๋ยวนะขาดง่ายขนาดนั้นเลย แล้วกูวิ่งทำไมเมื่อกี้
ใช่ กูยังไม่หายมึนเลยที่วิ่งเมื่อกี้ โอเคเล่นเสร็จไปเรียบร้อยแล้วสนุกไหมมาส่วนเล่น
สนุกครับ
ครับ
เดี๋ยวให้สองคนฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ครับผมก็ฝากติดตามโซตัส The Series พี่วักตัวร้ายกับนายเป็นหนึ่งด้วยครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งรุ่นพี่ Secret Love Side M Season 2 ครับ
โอ้ย สิงโตสู้เขา
ของผมมียูปรินซ์ตอน First Class ครับผม
แล้วก็โซตัสเหมือนกันเลย วันไหนช่องไหนเวลาไหน
โซตัสวันเสาร์ครับเวลา 4 ทุ่มช่องวันครับผม
นิว
ของผมมีโซตัสเหมือนกันครับผมก็ดูย้อนหลังตอนเที่ยงคืนทาง LINE TV ครับ รายละเอียดก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครบ เรื่อง
ยูเป็น
ยูปรินซ์ครับผมตอนเท็ดดี้ครับ
แล้วก็ฝากเรื่องMeet and Greet Eat Walk ของพวกเราที่กำลังจะมาถึงเรื่องวันที่ 29 ตุลาคมนี้ครับผมที่โรงหนังสกาล่าครับผม
ครับผม
จะมีวางหรือเปล่าหรือจะมีอะไร ไม่รู้ต้องไปดูกันเนาะ
ไปดูรับรองสนุกแน่นอน
โอเคใครอยากพูดคุยกับน้องๆทั้ง3คนช่องทางการติดต่ออื่นๆมีอะไรบ้างของคริส
ครับก็มี อินสตาแกรมนะครับผม KRISTTPS ครับ
ของผมก็มี Instagram ครับ __singto ครับ
ของผมก็มีอินสตาแกรมครับผม
เปิดมานานแล้วด้วย
NEWWIEE Newwie ครับผม
โอเคชวนเล่นจะเล่นครั้งหน้านะคะเจนนี่จะชวนเพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนมาเล่นแบบมี challenge ติดตามได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปวิ่งในหัวใจพี่51รอบ